สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ข่าวอรุณอมรินทร์เช้าวันนี้เริ่มต้นสัปดาห์วันจันทร์แล้วนะคะ แล้วก็เป็นวันจันทร์ที่ สิบหกเสร็จด้วย
อุ๊ยตายแล้ว
มีความหวัง
เออ
มันเป็นธรรมดานะวันนี้
เอาใครจะเป็นเศรษฐี
โอ้
นั่นน่ะสินั่งอยู่ตรงนี้
อ่ะเดี๋ยว ก็เดี๋ยวดูออร่าต้มหูอู้ตายแล้วต้มหูใหญ่ด้วย
เฮ้ยมันวิบวับไปหมดเลยพี่กิ้งเออ
นะดูดูมีแววจะได้เปลี่ยนไปซื้อของจริงนะวันนี้
เออ เออแล้วแสงทองอ่ะ มันส่องมาทางนี้เลยอ่ะเออ
หรอ ไม่ต้องเดี๋ยวเย็นนี้ก็รู้ ไม่ต้องแย่งกันคุณผู้ชมก็เช่นเดียวกันเดี๋ยวเราจะมารู้ไปพร้อมๆกันเย็นนี้เลยนะคะแต่สำหรับเดือนนี้ค่ะเราจะเชิญทุกท่านมาร่วมกันเฉลิมฉลอง
<chuckles> อืม ครับ
Pride Month กับคอนเสิร์ตสุดแสงสีเสียงตระการตาแน่นอนกับงานนี้ค่ะ Pride Flower Music นะคะคุณผู้ชมกับงานที่รวมเอาศิลปินชั้นนำสีสันของดอกไม้แล้วก็ Pride Month มาไว้ที่เดียวกันเลยค่ะงานนี้เราจัดกันขึ้นที่ One Bangkok Forum นะคะซีนุนิวสิบหนุ่มวง Dice โบกี้ไลออน โฟร์ อีฟ แล้วก็มีแขกรับเชิญพิเศษจากบอยแบนด์ ดี เอ็ม ดี Music ด้วยแฟนๆสามารถเข้ามาร่วมกันถ่ายรูปดอกไม้ได้ตั้งแต่เช้าเลยค่ะแล้วก็โซนกิจกรรมต่างๆด้วยสั่งซื้อดอกไม้ที่ส่งตรงมาจาก I Love Flower Farm ก็ได้นะคะแล้วการแสดงคอนเสิร์ตจะเริ่มหนึ่งทุ่มเป็นต้นไปรายได้ส่วนหนึ่งมอบให้กับสถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทยค่ะเปิดขายบัตรแล้วนะคะคุณผู้ชมอุ้ยน่ารักอ่ะ
เห็นแล้วสดใสนะ
โอ้พี่กิ้งก็เป็นแฟน โฟร์ อีฟ นะ
อืม
ชอบทุกคนเลยดูแล้วโดนตกเลยน่ารักหรือว่าจะเป็นสิบหนุ่มวง Dice ก็ได้แล้วที่ One Bangkok Forum นะคุณผู้ชมโอ้โหหอเขาเป็นอย่างดีเห็นแบบใกล้ชิดตระการตาแน่นอนจ่องได้เลยค่ะที่เคาน์เตอร์เซอร์วิส
อืม ใช
All Ticket ในร้าน เซเว่น อีเลฟเว่น ทุกสาขาหรือว่าจะกดบัตรได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ออลทิคเก็ต ดอท คอม นะคะติดตามรายละเอียดคอนเสิร์ตนี้เพิ่มเติมได้ที่ Flower Music Concert ทุกช่องทาง
อืม
งานนี้จัดโดยอมรินทร์ทีวีนะคะบริษัท เอ เอ็ม อี Imaginative จำกัดแล้วก็ I Love Flower Farm จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
อืม
อืม
ส่วนวันนี้วันจันทร์เขาก็จะมีเรื่องเด็ดๆเรื่องใหม่มาฝากกันด้วยเหมือนกันนะวิสับด้วยตำด้วยผัดด้วยพี่กิ้งว่าเหนือ
อีสานแน่ เหรอใครบอกว่าอีสานไหม
หรอ
มันดูแซ่บเด้
มันก็ดูแซ่บนะแต่มันก็มีคั่วๆแบบมีเลือดด้วยอ่ะเอ
อืม เออ ดูขออู้ ไปลงตลาดอย่างงี้ชอบมากเล้ย
อู ยตลาดนี้ชอบจริงพี่บอล
เออ โอ้โ
โอ้มีทุเรียน
โอ้
ฮ
ด้วย
นี่ละทุเรียนรู้เลยว่าประคบประหงมขนาดนี้เนี่ย
โอ้โฮ
มินนี่
มินนี่ไม่เอามาเผื่อพี่ๆเลยอ่ะ
เอออ่ะมาพี่โนพาไปชี้เป้าร้านเด็ดค่ะอาหารพื้นเมืองอยู่ที่อุตรดิตถ์
ครับ เอาเหนือ
อ่
อ้าว เหนือ
เหนือหรืออีสานนะอุตรดิตถ์
า อุตรดิตถ์น่าจะเหนือนะ
เหนือค่ะ
นับว่าเป็นเหนือเนาะ
เหนือตอนล่างกลางตอนบนแล้วกัน
เออ
เออ
นี่แหละค่ะดูแบบว่าทรงแบบลาบเหนือนิดนึง
โอ้โ
อ
ส่วน
ห
า
ตลาดนี้ตลาดเช้าพิษโลก
อุ้ย
โอ้
ไม่ไกล
โอ้ไปได้
ไม่ไกลเหรอ พิษณุโลกเลยนะ
<laughs>
ส่วนทุเรียนอันนี้ไปได้แน่นอน
ที่ไหนที่ไหน
ที่ไหนฮะ
แต่ไม่แน่ใจว่าพวกเราจะมีเงินในการซื้อกินหรือเปล่า
อ่า
ก้านยาวนนทบุรี
โอ
โอ้โห้
ลูกละเป็นหมื่น
โอ้โฮ
เราเรา
บางลูกเป็นแสน
ขอทำงานแลกได้ไหม
เฮ้ย เราไม่ซื้อให้พี่ต้นเลี้ยง พี่ต้นเขาใจสปอร์ตอยู่
เออ
แต่ไม่แน่ใจว่ามีเงินอย่างเดียวพอหรือเปล่าเพราะบางลูกเขาจองกันมาตั้งแต่ปีที่แล้วอะ
แล้ว
เขาจองกันข้าม
อุ๊ย
จองกัน
ปี
จริงเหรอ?
ข้ามปีเขียนชื่อจองตั้งแต่ติดตุ่มดอกอะ
อืม
โอ้โ
ค่ะ
เออ
โอ้ทำไมถึงแพงเดี๋ยวน้องมินนี่พาไปดูหกโมงเย็นวันนี้เจอกันได้เลยแหมมินนี่ได้กินก่อน
ฮ
อือหือแล้วกินแบบสุกแบบคา
ใครเลยนะ
กำลัง
ต้น
โอ้
ดี
น่ะแก่คาต้นอย่างนั้นน่ะ
เนาะ น่ากินจังเลย
เห็นแล้วฟินตามเลยนะคุณผู้ชม
อืม
แหมอยากจะไปกินด้วยเหลือเกินนะ
ค่ะ
เอามาดูอีกหนึ่งเหตุการณ์นะคะที่เกิดขึ้นที่จังหวัดชลบุรีค่ะ มีหนุ่มคนหนึ่งเขาเมา แหมเราก็พูดกันอยู่ตลอดเมาไม่ขับ
อืม
แต่ว่าหนุ่มใหญ่คนนี้เมาแล้วขับ ปรากฏว่าแหกโค้งค่ะ พอแหกโค้งปุ๊บก็ไปชนกับท้ายรถของกระบะตู้ทึบ พี่กู้ภัยเข้าไปช่วยทีนี้แหละค่ะ อ้าว องค์บากเข้าสิงเฉยเลย จะต่อยจะตีเขาตีหมดไม่สนลูกใคร พี่ตำรวจมาช่วย ก็จะต่อยตำรวจเหมือนกันค่ะ
เลยช่วงนี้เหมือนเคราะห์ซ้ำกรรมซัดจริงๆฮะ
ค่ะอินเดียเจอหนักอยู่นะ
อืม
เดี๋ยวพักครู่เดียวช่วงหน้ากลับมาบ้านเรากันบ้างค่ะคุณผู้ชมปัญหาที่เราก็ยังคงเจอทุกวันไม่รู้วันไหนจะแก้ไขนั่นคือปัญหาเรื่องของยาเสพติดนะคะจะพาไปดูหนุ่มเสพยาคนหนึ่งแหกด่านซิ่งไกลพอรวบได้โอ้โหเข้าใจแล้วทำไมหนีประวัติยาวกว่าหางว่าวอีกค่ะ
อืม อืม
กลับมาแล้วสหกรุ๊ปแฟร์แอนด์เฟสครั้งที่ ยี่สิบเก้า Big Shop Big Show ตำนานเก่าเล่าใหม่ที่นักช็อปตัวจริงรอคอย พบสินค้ากว่า หนึ่งพัน รายการ ยี่สิบหกถึงยี่สิบเก้า มิถุนายนนี้ที่ไบเทคบางนา สแกนเพื่อดูรายละเอียดเพิ่มเติมเลย
นี่คือขุมพลัง จี ดี Super Power ที่มาพร้อมกับหัวฉีดไออาร์ที่ใครก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่า แรงเหลือๆ ประหยัดเหลือๆ ต้องขุมพลัง จี ดี Super Power เท่านั้น ซื้อ Hilux Revo วันนี้ รับข้อเสนอพิเศษถึง สามสิบ มิถุนายน พร้อมโปรดีๆ ว้าวกลางปีถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้
คุณว่าเด็กคนนี้เป็นนักดนตรีได้ไหม เอส ยี่สิบหก Gold สาม ใหม่ ผสมอัลฟาสฟิงโกไมอิลิน ทุกจินตนาการอาจเป็นจริงได้ ใหม่เอกสิทธิ์เฉพาะ เอส ยี่สิบหก Gold สาม และ เอส ยี่สิบหก Gold Pro สี่
ยาธาตุน้ำขาวตรากระต่ายบิน แก้ท้องอืด แก้ปวดท้อง แก้ท้องเสีย ยาธาตุน้ำขาวตรากระต่ายบิน ขนาดใหม่ สี่ร้อยห้าสิบมิลลิลิตร
บำรุงร่างกาย บำรุงโลหิต บำรุงประสาท เฮโมวิต ยาบำรุงร่างกาย เม็ดสีแดง อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
มองเฟลอรสชาติล้ำค่าระดับเพชร น้ำแร่แบรนด์แรกและแบรนด์เดียวในไทย ที่ได้รับรางวัลด้านรสชาติ Diamond Taste Award สองพันยี่สิบสี่ จากการการันตี เจ็ด ปีซ้อนของเชฟนานาชาติ
มองเฟลอโอมิรัล เลือก เอส ยี่สิบหก Go Pro ยู เอช ที กล่องนี้ที่ผสมอัลฟาสฟิงโกไมอิลิน สูตรที่เหนือกว่าสูตรเดิม ซื้อเลย
เสิร์ฟความสุขจัดใหญ่มาให้คุณได้ช็อป บ้านและสวนแฟร์ Shopping Week ทั้งเฟอร์นิเจอร์ เครื่องใช้ไฟฟ้า ต้นไม้ และวัสดุก่อสร้าง ของจริง จัดจริง วันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบเก้า มิถุนายนนี้ บ้านและสวนแฟร์ อิมแพคเมืองทองธานี
ปรากฏการณ์เพลงฮิตรวมศิลปินกว่า สามสิบ ชีวิตที่คุณคิดถึง Hall of Friends Concert ยี่สิบหก กรกฎาคมนี้ One Bangkok Forum สี่ อารมณ์ สี่ ชั่วโมงเต็มกับ สามสิบ ศิลปิน ร้อยเรียงทุกบทเพลงฮิตในเวอร์ชั่นใหม่ โดย Master Pete บัตรราคาเริ่มต้น สองพันห้าร้อย บาท ซื้อบัตรได้แล้ววันนี้ที่ไทยทิกเก็ตเมเจอร์
ลัคกี้นากา นาคาจตุมงคล
เลือก เอส ยี่สิบหก Go Pro ยู เอช ที กล่องนี้ที่ผสมอัลฟาสฟิงโกไมอิลิน สูตรที่เหนือกว่าสูตรเดิม ซื้อเลย
อมรินทร์ Baby and Kids Fair ลดแรงกลางปีช็อปสินค้าแม่ลูกเยอะมาก สนุกฟรีกิจกรรมดีๆ เพียบ วันที่ ยี่สิบหกถึงยี่สิบเก้า มิถุนายนนี้ไบเทคบางนา
ไปประชุมไม่ทันแน่เลยอ่ะ
อาจจะทัน
ทันเวลาพอดีเลยอ่ะ
ดื่มแบรนด์ทุกเช้า เปิดวัน เปิดแบรนด์
ลดแรงเจ็ดวัน สองขวดละหนึ่งร้อยสิบเก้า บาท ถึงสิบแปด มิถุนายนนี้รีบสั่งเลยที่เซเว่น Delivery
ถ้าต้องเผชิญหน้ากับภาระการเงิน
มีที่ไหนปลอดภัยบ้างเนี่ย
แอป Promise ขอเป็นพื้นที่อุ่นใจให้ภาระการเงิน สมัครง่าย อนุมัติไว วงเงินสูงสุดไม่เกิน สามแสนบาท กู้เงินอุ่นใจ กู้ได้ที่ Promise
คุณว่าเด็กคนนี้เป็นนักดนตรีได้ไหม เอส ยี่สิบหก Go สาม ใหม่ ผสมอัลฟาสฟิงโกไมอิลิน ทุกจินตนาการอาจเป็นจริงได้ ใหม่เอกสิทธิ์เฉพาะ เอส ยี่สิบหก Go สาม และ เอส ยี่สิบหก Go Pro สี่
ตีห้าห้าสิบสี่นาทีค่ะ เจ้าหน้าที่ตำรวจในการตั้งด่านเขาก็ทำงานกันอย่างแข็งขันนะคะคุณผู้ชม เพราะว่าคนที่เข้ามาแน่นอนพิรุธเนี่ยมันดูออกความเลิกลักเวลาเจอเจ้าหน้าที่มันเห็นได้ชัด หนำซ้ำคนคนนี้ไม่ใช่แค่ออกอาการ แต่ว่าออกจากด่านหนีการตรวจของตำรวจไปเลยค่ะ
ว่าสวยห้าสิบดวงห้าสิบไหมคะ
ครึ่งครึ่งเลยเหรอ
เออครึ่งครึ่งเลยนะสวยห้าสิบดวงห้าสิบเด็กหงก็เหมือนกันแต่เหมือนจะแบบเก่งสักสิบแล้วดวงสักเก้าสิบ
อืม โอ้โฮอาศัยดวงล้วนๆ
เอ อเพราะ อาศัยดวงค่ะเพราะว่าเด็กหงถึงขั้นต้องเอาเสื้อบอลเนี่ยไปถวายให้กับไอ้ไข่เลยฮะนี่มาเต็มค่ะมี
เออ
เลขเยอะไปหมดงวดเนี้ยโอ
เออ
คือตอนนี้จับคู่ไม่ถูกแล้ว
้ ตื่นเต้นเลย
เริ่มจะงงไปหมดแล้วนะคะคุณผู้ชมอ่ะแต่ว่าช่วงนี้เนี่ยขยับไปที่จันทบุรีนิดนึงไปดูเรื่องราวของฝนฟ้ากันหน่อยเมื่อวานเนี่ยที่จันทบุรีค่ะฝนตกแรงเลยค่ะแล้วก็มาพร้อมกับลมพายุหอบเอาข้าวของกระจุยกระจายคนที่ขี่รถจักรยานยนต์อยู่ถึงกับถอยหลังโดยไม่ต้องใส่เกียร์เลยค่ะเรื่องวุ่นวายของผู้ชายที่แมวหายค่ะ
ครับ อืม อืม
แมวหายตัวเดียวทำเจ็บถึงสองคนฮะ